สวัสดีครับเช้าครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็มีอีกแล้ว มีอะไรทุกวันคุณชัยมีนู่นนู่นนี่ เรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ต้องมาไลฟ์สดอธิบายให้คนไทยฟังอ่ะ FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างประเทศ เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ถ้าคุณมีอายุแล้ว ภาษาก็ไม่ได้ สามีก็แก่แล้ว และลูกชายนะครับเข้ามาควบคุม เช่นนะครับ เงินค่าใช้จ่ายในบ้าน คุณเป็นภรรยา ลูกชายบอกว่าให้แค่300พอนะครับผมให้300อาจจะเป็น300ยูโร300แฟรงก์อยู่โซนยุโรปแล้วกัน แล้วเขาเป็นคนดูแลควบคุมเงินทุกอย่างหมดเลย แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเธอเป็นแค่คนดูแลเฉยๆนะ เนี่ยพ่อฉันแต่งงานมา เธอเป็นคนแค่ดูแลเฉยๆเธอไม่ใช่ใครเหมือนหมาตัวหนึ่งที่มาเฝ้ามาดูเท่านั้นเอง อันเนี้ยผมไม่โอ